สีเบอร์กับสีผสมผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ แตกต่างกันอย่างไรใน
ซื้อสีอะไรดี อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับ
โอ้โห สวัสดีครับพบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยนะครับในซื้อสีอะไรดีมาถึง
สวัสดีครับ
อี พี ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วครับ วันนี้สีเบอร์กับสีผสมยังไงครับคุณหมี
สีเบอร์กับสีผสมฮะ เป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ย
อืม อืม
ชอบได้ยินเป็นความรู้ที่พูดคุยกันในหมู่ช่างก่อสร้างนะ ช่างสีหรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปซื้อสีผสมนะมันเพี้ยนนะ
อืม
หรือซื้อสีเบอร์ต้องระวังอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม
มันจะเพี้ยนนะ
อืม
วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่าเอ๊ะวิธีการที่เราจะมาซื้อสีเนี่ยควรจะเลือกสีเบอร์ดีหรือสีผสมดีนะฮะก็จะมาชี้แจงให้ฟัง
อืม อืม นี
นะครับใน
่
อี พี นี้
นะพวกเราจะมาไขข้อข้องใจนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังนะครับ ขอผู้ชมทางบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานซื้อสีอะไรดี พวกเราด้วยนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นเราต้องปูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าการผลิตสีเนี่ยมันคือการเอา
อืม
สี่อย่างมารวมกันนะฮะก็คือผงสี
อืม Pigment
กาว
ครับ
นะครับตัวทำละลายก็คือน้ำนะครับหรือว่าน้ำมันอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สารเติมแต่งก็คือเพื่อให้สีเนี่ยมันมีคุณสมบัติตามที่เราต้องการ
ครับ อืม
keyword ก็คือเอาผงสีกับกาวมาผสมกัน
อืม
นะครับทีนี้มันก็มีทางเลือกสองทางเลือกนะครับทางเลือกแรกก็คือทุกอย่างอ่ะผสมกันมาอยู่ที่โรงงานเลย
อืม อืม
ผสมกันอยู่ในถังสีมาจากโรงงานเลย จะเอาสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีส้มสีเบอร์อะไรก็ตามเนี่ยก็กวนกันมาจากโรงงานให้เสร็จบรรจุถังมาครบจบแน่
นี่
เขาเรียกว่าสีเบอร์
สีเบอร์
ต่อมานะครับวิธีการผลิตแบบนี้เขาก็เริ่มคิดว่ามันมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
อืม
เพราะว่า ใครจะไปเดาถูกว่าเฉดสีฮะ ลูกค้าอยากได้กี่เฉดสี
ถูกใจไหมอ่า
แล้วคุณจะผลิตสีชมพูอย่างเงี้ยสีเหลือง
อืม
สีเขียวแป๋นๆมากี่เฉดแล้วแล้วคุณจะซื้อไหมอ่ะแล้วถังที่มันต้องกวนอ่ะถังมันขนาดใหญ่
อืม ใช่ อืม
ซื้อมาผลิตมาใช่ไหมครับโรงงานสีเขาเกิด dead stock
อืม
หรือเกิด dead stock ก็คือสินค้ามันค้างสต็อก
อืม
เขาก็เลยคิดระบบผสมสีจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
อืม
ผสมสีจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เครื่องเจ้าเครื่องตัวนี้ มันคือเครื่องที่มีคอมพิวเตอร์ควบคุมตัวหยอดแม่สี
อืม
นะครับ เขาจะแยกอะไรยังไงฮะเขาจะแยกสิ่งที่เรียกว่าแม่สีเอาไว้ในเครื่องผสมสี
อืม
และโรงงานอ่ะเขาจะผลิตมาแต่สีขาวที่เรียกว่าสีเบส
สีเบจครับ
ฮะสีขาวที่เป็นสีเบสเนี่ยเขาจะผลิตออกมาสี่แบบคือเบส A เบส B เบส C เบส D
อืม
ก็คือความขาวไม่เท่ากัน
ครับ
นะฮะก็คือมันไม่ใช่สีขาวทั่วไปที่จะมาหยดได้เขาก็แต่เขาจะผลิตสีเขาเรียกว่าสีเบสหรือสีขาวสี
อืม
A สี B สี C สี D เนี่ยมาแล้วเราเอา
อืม
สองตัวนี้ มายำรวมกันในระบบผสมสีคอมพิวเตอร์
อืมอืม
นะครับวิธีการง่ายๆเนี่ยด้วยวิธีแค่นี้ครับ
อืม
โรงงานก็จะผลิตแค่สีขาว
ใช่แค่ A B C D
A B C D แค่สี่อย่าง
ครับ
แล้วเครื่องผสมสีก็จะมาอยู่ที่ร้านขายสี
อืม
นะครับก็จะมีแม่สีประมาณสิบหกเฉดสีหรือยี่สิบเฉดสีแล้วแต่ผู้ผลิตสมมุติว่าคุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหน
ครับ อืม
น้องพนักงานขายก็จะไปกดคอมพิวเตอร์ครับเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ติ๊ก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 
อืม
ระบบในคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาครับใช้แม่สีแดงเท่าไหร่ใช้สีเขียวเท่าไหร่ใช้สีเหลืองเท่าไหร่ใช้สีส้มเท่าไหร่
อืม อืม
ปุ๊บแล้วก็กดเครื่องหยอดแม่สีครับเครื่องหยอดแม่สีก็จะคำนวณแล้วก็หยอดแม่สีไปตามที่ทุกคนต้องการ
อืม
ลงไปในสีเบจสีขาวเมื่อกี้นี้
อืม
แล้วก็จับมาเขย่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 า
อืม
คุณลูกค้าก็จะได้เฉดสีไปกลับบ้านไปภายในห้านาที
อืม
ซึ่งกระบวนการนี้ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีเฉดสีจากเดิมมีแค่แบบ สิบยี่สิบ เฉด
ตามแคตตาล็อกอืม
สามารถเลือกได้เป็นร้อยเป็นพัน
อืม
บางยี่ห้อเคลมว่ามีถึงหมื่นเฉดสี
นี่
นะครับอ่ะทีนี้มาถึงดราม่าในวงการก็ฟังก่อสร้างบางคนก็บอกสีผสมมันเพี้ยนน่ะ
ครับ อืม
บางคนก็บอกสีเบอร์มันเพี้ยน
อืม
อ้าวแล้วยังไงครับคุณหนุ่มมันเพี้ยนเพราะอะไรฮะ
อืมโอ้โหมันเป็นไปได้หลากหลายเลยครับเป็นไปได้หลากหลายเลย
อ่ะ ทีนี้ช่างบางคนบอกว่าเฮ้ยสีผสมมันเพี้ยน
อืม
ถามว่าสีผสมเพี้ยนจากอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับโดยหลักการแล้วสีผสมจากคอมพิวเตอร์จะไม่เพี้ยน
อืม
ถ้าไม่กดเลขผิด
อืม
<laughs> เช่นคุณกดโต๊ดเลขอ่ะหนึ่งสองสามสี่เป็นหนึ่งสองสี่สามอย่างเงี้ยเลขจะคอมพิวเตอร์มันจะสั่งมามันจะไม่มันจะไม่เพี้ยนนี่ข้อแรกจะไม่เพี้ยน
โต๊ดเบอร์ <laughs> อ่า ครับ อืม
นะครับข้อที่สองสีผสมจากคอมพิวเตอร์จะไม่เพี้ยน
อืม
ถ้าร้านค้าร้านนั้นบำรุงรักษาเครื่องผสมสีอย่างดี
อืม
ไม่ปล่อยให้ท่อฉีดสีมันตัน
อ่า maintenance นั่นเองเนาะเรื่อง maintenance
ร้านบางร้านนะครับคือเครื่องบางเครื่องอ่ะมันขายไม่ดี
อืม
ท่อมันตัน
ครับ
ไม่ได้ purge สีคือบางร้านอ่ะมันต้องฉีดสีทิ้งตอนเช้าพอไม่ได้ purge สีอ่ะสีมันตันทำให้
อืม
เกิดความเสียหายพอฉีดสีออกมาจริงๆสีไม่ออกเขย่าไปสีเพี้ยนนี่คือ
ครับ ต้องต้องต้องมีความสม่ำเสมอในการ maintenance เนาะ
อ่ะซึ่งอย่างที่โฮมเพนเองเนี่ยเรา purge สีทุกเช้า
ครับ
นะครับแล้วเราเป็นร้านขายดี
อ่านี่
อ่ะไม่ค่อยโม้เลยนะฮะเราเป็น
ขายของน้องหน่อย
เออเป็นร้านที่มียอดขายอันดับหนึ่งของร้านสีเพราะฉะนั้น
<laughs> นี่
เครื่องผสมสีเราฉีดตลอดมันไม่มีตัน
ครับ อืม
นะนะครับอันที่แรกคือโต๊ดเบอร์อันที่สองคือ
อืมการ maintenance เนาะ
แม่สีตันนะครับอันที่สามก็คือซื้อจากต่างเครื่องเนี่ยมีโอกาสที่การบำรุงรักษาของแต่ละร้านไม่เท่ากันทำให้การ calibrate อ่ะมัน calibrate ได้ไม่เท่ากันแปลว่า
อืม
โอกาสที่จะเพี้ยนอ่ะก็จะอาจจะมีได้สักหนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณซื้อสีที่โฮมเพนนะครับ
อืม
แล้วคุณไปซื้อสีที่ร้านอื่น
อืม
โอกาสที่สองถังนี้อาจจะไม่เหมือนกันอ่ะมี
มี
มีแต่ถ้าคุณซื้อสีที่โฮมเพนโดยตลอด
อืม
โอกาสที่จะไม่เหมือนอ่ะน้อยมาก
น้อยมากครับต่ำมาก
นะฮะน้อยมาก ที่สำคัญนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเครื่องผสมสีมัน
อืม
error จริง
ครับ
เพี้ยนจริง บริษัทสีเขาเคลมให้นะ
ครับ
หรือพนักงานพิมพ์โต๊ะเลข พนักงานเขาเคลมให้
ใช่ครับ
พนักงานเขาเคลมให้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วง
อืม
นะครับ แล้วถามว่าทำไมคนถึงกลัวว่าเครื่องผสมสีมัน error ระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างสองร้านอะซื้อร้านนี้กับซื้อร้านนี้
ครับ
เพราะว่าแต่ละร้านบำรุงรักษาไม่เหมือนกันไง
อืม
อ่ะร้านนั้นคุณอาจจะได้โทนหนึ่งร้านนี้อาจจะได้โทนหนึ่งแต่ถามว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวนะ มันแตกต่างกันประมาณ
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
แค่ทาต่อกันแล้วมันอาจจะเห็นด่างกันหน่อยอะ
ซึ่งเวลา touch up อาจจะด่าง
อืม
ถ้าเกิดใต้ป้ายอาจจะด่าง แต่ถ้าทายกแผงอ่ะไม่มีปัญหา
ครับ ใช่ครับแล้วบางทีอาจจะเป็นแบบความเชื่อด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทาห่างกันเดือนหนึ่งสมมติเนี่ยแล้วฟิล์มเป็นฟิล์มกึ่งเงาเนี่ยมันก็ด่างกันอยู่แล้วนะ
อ่ะเพราะว่าฟิล์มภายนอกครับ
อืม
พอไปทาโดนแดดเลียเลียเลียเข้าไปปุ๊บ
อืมมันก็ซีดลงนิดนึง
ซีดลงนิดหนึ่ง
ปกติอืมธรรมชาติ
นะครับ ก็เลยทำให้ touch up ก็จบ
อืม
เพราะฉะนั้นเทรนด์ตอนนี้มันกลายเป็นสีผสมจากเครื่องคอมพิวเตอร์
อืม
ก็มากันเยอะ มากันเยอะก็มีโอกาสเจอการเพี้ยนได้เยอะ
ครับอ่า
แล้วคุณหนุ่มครับ เขาบอกว่าสีผสมจากเครื่องเนี่ยมีโอกาสเพี้ยนดังนี้ได้ แต่
อืม
ในความเป็นจริงที่โฮมเพนเนี่ยเพี้ยนเยอะไหมฮะ
โหน้อยน้อยมากๆครับ
น้อยมากๆ
อ่าน้อยมากๆครับแล้วก็ถ้ากรณีต่างๆที่คุณหมีบอกที่เป็น mistake ของของการผลิตของการผสมสีในร้านเนี่ยเราก็เคลมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ฮะก็คือตัวอย่างเช่นนะครับพนักงานกดโต๊ะเลขนะครับแล้วก็เคลมให้นะครับ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องมัน error นะครับ เราก็เคลมให้
เคลมให้ครับใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าสีเบอร์เนี่ยมันไม่เพี้ยนเนี่ยจริงไหม
จริงๆก็จากการที่เราเองก็ไปเยี่ยมชมโรงงานมาในหลายๆที่นะครับจริงๆแล้วถ้าใน batch ใหญ่ๆ batch หนึ่งนะครับถ้ามาออกจาก batch เดียวกันยังไงก็ได้โทนสีเดียวกันแต่ถ้า
อ่ะเพราะว่ามันหม้อแกงเดียวกัน
ครับหม้อแกงเดียวกัน
ใช่ไหมคือสีมันกวนมาในหม้อแต่
ใช่
batch นึงอ่ะมันได้ประมาณกี่ร้อยลิตรอ่ะ
อ่าแล้วแต่ไซส์ของของ
สี่ร้อยลิตรอะไรก็แล้วแต่นะ batch นั้นเนี่ยเขาทำออกมาได้กี่ถัง
batch นั้นๆเนาะ อืม ครับ
ร้อยถังอย่างเงี้ยฮะห้าสิบถังร้อยถังเขาผลิตออกมาได้ห้าสิบถังร้อยถังปุ๊บพอหมด
อืม
batch นั้นเขาต้องกวนใหม่นะ
วนใหม่แล้วเขาก็จะมีการ test ตัวอย่างว่าแต่ละ batch มันก็จะให้ค่า error อยู่นิดนึงคือยังไงคนละ batch เนี่ยมันมันจะต่างกันอยู่นิดนึงอยู่แล้ว
ทีเนี้ยถ้าคนจะบอกว่าถ้าคุณจะซื้อสีเบอร์จริง
อืม อืม
คุณต้องเอา batch เดียวกันนะครับ
อ่าถ้าแบบต้องการเป๊ะๆเลย
เพราะถ้าเกิดคุณซื้อสีเบอร์คนละ batch โอกาส touch up ไม่ได้มีแต่อย่างที่บอกถ้าทายกแผงยังไงก็ดูไม่ออก
อืม ใช่จริงๆอยากให้สบายใจว่าไม่ว่าจะผสมแบบผ่านเครื่องผสมสีหรือว่าเป็นสีเบอร์จากโรงงานนะคุณทาทับกันนะ <laughs> ยังไงมันก็ไม่ด่างกันอืม
ฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีสีผสมจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ อืม อืม
มา อยู่ในตลาดเยอะแล้ว แล้วก็การใช้สีเบอร์ในตลาดเนี่ยแทบจะน้อยหายไปจากสารระบบแล้ว เหลือแค่ไม่กี่รุ่นแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีของสีผสมจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันนิ่งและมันเสถียรมากขึ้น
อืม เสถียรขึ้นมากใช่
เสถียรขึ้นมากบริษัทสีเองเนี่ยผลิตภัณฑ์เครื่องผสมสีจากคอมพิวเตอร์เขาออกมาเป็น
อืม
สิบ สิบ ปี ระบบมันก็เสถียรขึ้นเสถียรขึ้นเสถียรขึ้นนะครับ
อืม
และทุกคนจะได้สีสดใหม่ หมายความว่าผลิตภัณฑ์อ่ะจะต้องไม่ค้างสต็อก
อืม
เพราะว่าสีมันจะ
อ่า
turn ออกไปตลอดเวลา
เพราะว่ามีแค่ A B C D turnover ก็สูงอยู่แล้วใช่ครับ
มันมีแค่ A B C D นะครับ และมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไม่มีใครรู้ก็คือว่าแม่สีในระบบผสมสีจากคอมพิวเตอร์เป็นแม่สีที่มีราคาแพงกว่าแม่สีที่เอาไปหยอดในหม้อผสมที่โรงงาน
อืม ใช่ อ่า
ถามว่าทำไม เพราะว่าแม่สีที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องทำเพื่อรองรับสำหรับแม่สีที่ใช้กับผลิตภัณฑ์รุ่นพรีเมียมสุดๆได้
ใช่ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นน่ะถึงคุณใช้สีเกรดกลางนะครับ คุณก็ได้แม่สีเกรดดีไปด้วย
อืม อืม
นะฮะยกเว้นว่าถ้าคุณไปซื้อสีเบอร์เขาก็จะผสมสีตามเกรดของแม่สีนั้นๆ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นวิธีคิดวิธีทำคนละแบบนะฮะซื้อสีผสมจากคอมพิวเตอร์จะได้แม่สีที่มีคุณภาพ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ดีกว่า
ใช่พวกแม่สีพวกเนี้ยอ่าในหลายๆเฉดที่คุณดีบอกกระบอกสี
อ่ะ
สิบหกถึงยี่สิบ ที่เกิดมาในตอนแรกเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยเอ่อลิตรหนึ่งแล้วกันนะครับแม่สีที่เข้มข้นบางตัวเนี่ยหลอดหนึ่งโอ้โหหลายพันเลยนะ
ครับ
หลายพันเลย
มีอีกประเด็นหนึ่งคุณหนุ่ม
ครับ
ความข้นของเนื้อสี
อืม
หลายคนจะชอบพูดว่าสีเบอร์ข้นกว่า
อืม
สีผสมใสกว่า
อืม
เพราะว่าสีเบอร์ครับเขาผสมมาจากโรงงานแล้วเลยนะฮะมันก็อาจจะมีความข้นแบบหนึ่งสีผสมอ่ะเขาใช้กาวละตัวเดียวกันนะมาทำเพียงแต่ว่าเวลาเขาจะทำให้มันเขย่าแม่สีเข้าอ่ะมันต้องทำให้มันใสกว่า
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆแล้วคุณภาพกาวการรับประกันอ่ะมันอยู่ในระดับเดียวกันแต่ถ้าคนใช้สีเบอร์อาจจะรู้สึกว่าสีเบอร์มันเหนียวกว่ามันข้นกว่ามันทามันมือกว่าช่างอ่ะ
อืม ครับ อืม
ทามันมือกว่าเพราะมันดูข้นกว่าแต่สีผสมอ่ะเขาทำให้ตัวเนื้อมันอ่ะใสเพื่อให้มันเข้า
อืม
mix เนื้อสีกันได้ง่ายกว่า
อืมใสกว่านิดนึงนะ
ใสกว่านิดนึงแต่ว่าอายุงานความคงทนอ่ะอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากัน
ครับครับ การันตีการันตีเหมือนกัน
เออเป็นแค่เนื้อมันอ่ะอาจจะรู้สึกแตกต่างกันนิดหน่อย
ครับ
นะฮะซึ่งเป็น feeling ที่เขาเรียกว่าต่างนานาจิตตังช่างบางคนก็จะชอบติดสีเช่นช่างบางคนก็จะชอบติดว่าถ้าสีขาวอยากได้เบอร์สีเบอร์เลยเพราะมันข้นกว่ามันอะไรกว่าก็ก็ไม่ว่ากัน
อืม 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 ครับ
นะครับเพราะว่าวิธีการผลิตมันผลิตมาต่างกันอย่างนี้เหมือนกัน
ครับมีมีคำถามไหมครับคุณหมีแล้วสีเบอร์กับสีผสมเนี่ยราคาต่างกันไหมครับคุณหมี
อ่า สีเบอร์กับสีผสมต่างกันไหม
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะอ่า
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันถ้าสีขาวต่อสีขาว
อืมสีขาวต่อสีขาวเลยสีอ่อนต่อสีอ่อนแล้วกันอ่ะ
สีเบอร์ ถ้าสีอ่อนต่อสีอ่อนบางทีสีเบอร์แพงกว่านะ
นี
เพราะว่าสีผสมอ่ะเขาขายวิธีการขายสีเบอร์คือทุกถังราคาเท่ากันหมด
่ อืม อ่า
แต่สีอ่อนอ่ะ แต่ว่าระบบการขายในเครื่องผสมสีคอมพิวเตอร์คือสี base บวกแม่สี
ครับ
ซึ่งสี base อาจจะราคาถูกกว่าสีเบอร์
อืม
นิดนึงและบวกแม่สี top up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้สีอ่อนหรือคุณไม่ได้ใช้แม่สีเยอะ
อ่า อืม
คุณจะแทบไม่ถูกบวกแม่สีเลย เช่นบวกไป ห้า บาท สิบ บาท หรือบวก ศูนย์ บาท เพราะว่าคุณใช้สีขาวของสี base
อ่า ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับ ในฝั่งราคาของสีผสมจะถูกกว่า เพราะว่าสีเบอร์อะราคามันเฉลี่ยของทั้งหมดเนี่ยมันจะแพงกว่า มันจะมี gap ที่สูงกว่านิดนึง
ครับ
แต่ถ้าคุณซื้อสีเข้มเข้มมากๆ สีผสมจะแพงกว่าสีเบอร์ เพราะว่าส่วนของแม่สีที่
อืม
top up ลงไปอะครับ
อืม
ใส่เข้าไปอะมันจะเป็นส่วนที่สูงทำให้ราคาสูงกว่าสีเบอร์ ถ้าคุณจะใช้สีเข้มมากๆ และรอไม่ได้ก็ผสมไปไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
หรือว่า เป็นเฉดสีพิเศษจริงๆ ผสมได้ไม่เป็นปัญหา ก็ยอมจ่ายแพงขึ้นนิดนึง
ครับ
อาศัยความเร็วความสะดวกให้มันจบ
อืม
แต่ถ้าคุณใช้สีเข้มในปริมาณเยอะๆนะครับในปริมาณมากๆนะครับ
สีผสมดีกว่า
ซื้อสีเบอร์ถูกกว่า
อืม
ซื้อสีเบอร์ถูกกว่า
แต่แต่เฉดสีที่ให้มันก็จะจำกัดแค่ในแคตตาล็อกนะซึ่งส่วนใหญ่สีเข้มก็มีกันแค่แบบเต็มที่ก็สิบเฉดสีอะ
อ่า ถ้าคุณรับได้กับสีที่มันอยู่ในแคตตาล็อก
ไม่เกินนั้น ใช่
นะฮะถ้าคุณรับได้กับสีเบอร์ที่มีอยู่ในแคตตาล็อก
ครับ
นะครับคุณอยากได้สีเข้มในแคตตาล็อกมันอาจจะถูกกว่า แต่ถ้าคุณชอบแปลกแปลกแตกต่างกับ
อืม โอ้
สี่พัน สี่พัน เฉด เจ็ดพัน เฉด หมื่นเฉดของแต่ละยี่ห้อเนี่ย
สีผสมเลยครับ
ก็มาใช้สีผสมเถอะครับ ยังไง พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้สีเบอร์หรือสีผสม เราสรุปกันอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่ว่าคุณจะใช้สีเบอร์หรือสีผสมอ่ะมันมีการรับประกันจากผู้ผลิตอยู่แล้ว
อืม อืม
มันมีการรับประกันจากร้านค้าอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพียงแค่ว่าเลือกผู้ผลิตที่มีมาตรฐานนะครับ เลือกผู้ร้านค้านะฮะที่มีมาตรฐานที่กล้ารับผิดชอบ
อืม
นะครับ แล้วก็จะดูแลพวกเราได้ อย่างพวกเราโฮมเพ้นท์เองนะครับ
อืม อืม
ก็ขายสีกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับอ่านะครับ เราก็ยินดีนะครับรับผิดชอบดูแลนะครับ
อืม
รับประกันให้นะครับ ติดตามงานต่างๆให้
อืม
จนลูกค้าทุกคนนะครับทาบ้านได้สวยงามอย่างที่ต้องการอ่าไม่ว่าจะเป็นสีเบอร์หรือสีผสมนะครับ
จบงานได้เรียบร้อย
ก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับ ที่ โฮมเพ้นท์ นะครับ ในช่องทางต่างๆเป็นนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถทั้งแชททั้งโทรนะครับ หรือว่าพูดคุยกับเราได้
อืม
เรายินดีบริการทุกคนด้วยราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกพร้อมบริการส่งทั่วไทยนะครับ เราก็ยินดีบริการทุกท่านเต็มที่นะครับ สุดๆเลยไปเลย วันนี้นะครับผมกับคุณหนุ่มนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย